สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทาง ลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 74 76 79 794 940 469 971 จับคู่ก็ 4774 6996 4664 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเฉพาะกิจ 8 กับ 1 4 กับ 7 8 0 8 1 8 3 8 4 8 7 1 0 1 1 1 3 1 4 1 7 1 8 8 1 5 4 7 1 0 8 1 3 1 7 จับคู่ก็ 4 1 1 4 4 7 7 4 8 1 1 8 8 7 7 8 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีเด้อเฉพาะกิจกับ VIP นะ หรือไม่แน่ก็อันนี้2อันนี้4 กับ 7 มาเหมือนกันต่างกัน8 กับ 1 6 กับ 9 นะ ก็จับลุ้นเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกับทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ